เกตมาเที่ยวบึงฉวากจะมาดูเสือ แดนเพชฌฆาต
ไปดูเสือก่อนแล้วค่อยกลับมาดูตรงนี้ใหม่
เกตมาดูสิงโต
แต่ไอเสือสองตัวเมื่อกี้โชว์เกตโอ้นี่เกต
เกตดูสิงโต
เห็นเสือไหมนี่มันนอนอยู่นี่ใกล้ๆเลย
อุ้ยเสือขาว
เสือโคร่งขาวนี่นี่ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้วนั่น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 เกต เกตดู ทำไมมันน่ากลัวจังอะ
มันคิดว่าเราเป็นอาหารหรือเปล่า
ดูที่มันเดินใหญ่เลยเกต
ตัวใหญ่มาก ตัวมันใหญ่มาก
กลับมาไหม
เกตปุ๊บมันตามมันเลย
นี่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 ไปมันหน่อย
เกตกลัวไหม เกตไม่กลัวเนาะ
เจ้ามาจี
เสือมาส
เดี๋ยวมาสิ
ิ หลับ อ๋อ มันป่วย
ใช่
เขาบอกว่า
ดูมันนอนแลบลิ้นดิลูก
อยู่ระหว่างพักรักษาตัว
เห็นไปต่อ
เสือป่วย
ระวังจริงๆเกมไม่อยากเล่น
เสือโคร่งขาว ชื่อว่า จิ๋วจิ้วจิ๋ว ลิ่วจิ้วจิ๋ว กับชื่อลูก
นี่เกดนี่มันนอนอยู่นี่เกดเห็นไหมตัวใหญ่
อูลูกชิ้น มัน ตัวใหญ่นะ
เกดอันนี้อ้วนตับเลย
อ้วนตับเลย
เห็นไหมเกดเห็นไหม ตื่นจี้
เกมมาดูเสือ
ลุกเลย
ลูกเลี้ยวลูกเลี้ยว
โอ้อ้วนมากตัวเนี้ย
โอ้ยนี่เสือโคร่ง15 ปี นู่นหลับกัน เรามาตอนมันกินอาหารอิ่มแล้วก็หลับ แต่ตัวนี้ผอมจัง
บอกแล้ว นี่ สีดำนี่ เห็นยัง
เกดดูเสือดำ
โอ้ ดูพุงมันดิลูก
มันขนสีดำไม่ใช่แต่มันก็มีลายเสืออยู่เนาะ เหมือนลายเสือดาว
ใส่ตัวนี้อยู่ระหว่างรักษา
ตรงนี้ป่วย อาจจะผอม
โอ้อายุตั้ง19 ปีเนี่ย
ผอม
แก่แล้วอายุ19อ่ะ
นี่เสือขาว
ตอนนี้มันวนทางเดิมโอ้ดูตัวนู้นดิ อ้วนเลย
เสือขาวนอนตีพุง
ตัวนี้อ้วนมากอ่ะ สีส้มลูก
เสือสีส้ม
เสือโคร่งเบงกอล เห็นไหมนี่
โอ้มือมันใหญ่ มันตบทีนึงเราตายเลยเนี่ย
เอา
มันใหญ่จริงๆเลย
ดูข่าวดิ อ้วนนะ
เดี๋ยวเสือตัวนี้ อ้วนมาก อ้วนอย่างกับหมูเลย ตัวกลมเลยอ่ะ
กินน้ำไหมลูก
อ้วนตับเลย
แหวนหน่อยขอวางหน่อย นี่วางข้างๆเกดก็พิงได้ลูกเกดก็พิงได้เอ ไปทางเดิม
สุดแล้ว แดนเสือสุดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูหมี ม้าลา เนื้อทราย นกอีกเยอะเลย